ชุมชนคนชมภูแปรรูปผลิตภัณฑ์ เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของคนในชุมชนบ้านพญาชมพู โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนางวันธนีอินตมาค่ะ มาจากชุมชนคนชมพู ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แต่เดิมแม่ทำน้ำพริกนรกปลานิลฟูค่ะ น้ำพริกนรกปลานิลฟูนี่โครงการ MJU2T ของคณะประมงแม่โจ้เอามาให้ทางชุมชนของเราค่ะ ชุมชนของเราเลี้ยงปลาตอนแรกเราก็ใช้ปลาดุก แต่ส่วนมากคนไม่ทานปลาดุกค่ะ เราก็เลยเอาปลานิลมาทำน้ำพริกปลานิลฟูค่ะ ก็น้ำพริกของเรานี่มันก็มีปัญหาคือน้ำมันเยอะ ตอนนี้มีโครงการของออมสินค่ะ ออมสินกับอาจารย์คณะประมงแม่โจ้เขามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันเยิ้มเขาให้เอาปลาที่เราทอดนะจากที่เราทอดนะเราไม่ทอดละเราเอาไปคั่วแล้วก็เอามาอบช่วยแก้ปัญหาได้เยอะมากค่ะ ตอนนี้น้ำพริกของเราไปได้ดีแล้วค่ะ แต่เรามีอาจารย์มาแนะนำอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะ เป็นปลาที่เราทำมาจากน้ำพริกนะคะ เราก็เอามาทำเป็นปลาหยองโรยข้าวค่ะ เราเอาผสมสาหร่ายด้วย ตอนนี้ชุมชนเราก็ขายได้แล้วมีรายได้เข้าชุมชนของเราค่ะ ตอนนี้ไปชุมชนของเราก็จะมีรายได้ค่ะ
ในปี 2566 ทีมประมงชมภูที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ได้มีแนวคิดที่จะปรับปรุงต่อยอดผลิตภัณฑ์ การปรับปรุงสถานที่การผลิต และออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่มีความทันสมัย ในด้านการเงินและการตลาด ได้มีการลงพื้นที่แบ่งปันความรู้ ช่วยส่งเสริมการตลาดทั้งแบบออนไลน์ โดยการสร้างเพจปากแซบน้ำพริกนรกปลานิล by คนชมภู และ on ground ที่นำไปวางขายในชุมชน รวมถึงการออกบูธต่างๆ
ค่ะขอขอบคุณโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ทีมของพวกเรา ทีมประมงชมพู คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน ที่ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงของอาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ